รู้หรือไม่ว่าหากคุณไม่กินแครอทคุณสูญเสียโอกาสและประโยชน์ดีๆจากแครอทไปอย่างน่าเสียดาย วันนี้เราไปดูกันครับว่าหลังจากที่กินแครอทแล้วจะเกิดสิ่งดีๆกับร่างกายอย่างไร ไปดูครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY แทบไม่น่าเชื่อว่าเจ้าพืชที่มีหัวสีเหลืองหรือว่าสีส้มที่เราเห็นกันอยู่นี้ จะมีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารมากมาย และที่สำคัญ เขาเป็นพืชที่ดูแลสุขภาพของเราได้อย่างน่าทึ่ง เราไปดูกันครับว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากแครอท เริ่มจากข้อที่ 1 ครับ ช่วยในการบำรุงสายตา ประโยชน์ของแครอทนั้นอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน หนึ่งในวิตามินที่ร่างกายต้องการ อีกทั้งยังมีประโยชน์ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา โดยเฉพาะเนื้อเยื่อชั้นในของดวงตา หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าเรตินา ประโยชน์ข้อที่ 2 ก็คือช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ แครอทนั้นมีประสิทธิภาพในการช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด เนื่องจากว่าแครอทนั้นเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่น ฟาคารินอยด์ ประโยชน์ในข้อที่ 3 ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการไหลเวียนโลหิต คนในปัจจุบันไม่ค่อยใส่ใจกับการทานอาหารสักเท่าไหร่ ทำให้เกิดโรคเส้นเลือดอุดตันได้ง่าย ซึ่งสารในแครอทจะเข้าไปกำจัดไขมันที่เกาะสะสมอยู่ในเส้นเลือด ซึ่งช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 3 ก็คือช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของอายุเท่าไหร่ และมีรูปร่างแบบใด ก็มีสิทธิ์ที่จะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้เหมือนกัน ซึ่งสารในตัวแครอทจะเข้าไปช่วยรักษาสมดุลน้ำตาลในเส้นเลือดของคุณนั่นเอง ประโยชน์ในข้อที่ 4 ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับภูมิคุ้มกัน อีกหนึ่งประโยชน์ดีๆของแครอทที่ร่างกายของคุณจะได้รับ นอกจากนั้นยังพบว่าแครอทมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณของคุณให้เปล่งปลั่ง พอนอกจากคุณทานแครอทเข้าไป เราจะได้รับน้ำเพิ่มมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น น้ำและสารอาหารในแครอทยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมอีกด้วย หรือหากคุณต้องการมีหุ่นที่ดี อยากลดน้ำหนัก การรับประทานแครอทก็ถือได้ว่าเป็นตัวช่วยที่ดีครับ เพราะแครอทนั้นจะเข้าไปเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร ซึ่งช่วยทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับ จากประโยชน์ดีๆที่แครอทมอบให้คุณ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย มาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป วันนี้สวัสดีครับ